It's silent now, we don't say a word. We're just looking at each other. Tears in our eyes from the words we said. Yeah, it kinda broke my heart. Loving you is not so goddamn.
สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import ยามบ่ายกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับอ้น เป็นอะไรไปไม่ได้กับการอัปเดตรถมือ 2 ในโครงการ Win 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 วันนี้เรายกกองทัพรถ MPV 7 ที่นั่ง หรือเรียกกันได้เลยนะครับว่าเป็น Alphard กับ Vellfire มาอัปเดตราคาน่ารักแบบจับต้องได้กันทั้งหมด 5 คัน และวันนี้มีรถเข้าใหม่มา 1 คันกับเจ้า Alphard SC ปี 2021 คันนี้นะครับ และถือได้เลยนะครับว่าเป็นราคาที่เร้าใจมากๆนะครับ คันนี้เลยเนี่ยบอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปก่อนนะครับ จัดมาด้วยราคาเพียงแค่ 2,850,000 บาท ฟังไม่ผิดนะครับ SC Package นะครับท็อปเบนซินปี 2021 ครับ นี่คือไฮไลท์ของวันนี้นะครับ แล้วยังมีไฮไลท์กับราคาที่สุดพิเศษกันอีกนะครับ อีกทั้งหมดอีก 4 คันด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SC SRC คันนี้นะครับ ราคา SRC นะท็อปไฮบริดนะครับ ในราคาเพียง 2,990,000 บาทเท่านั้นเอง โอ้โห จุเลยโดน 2 คันนี้ไปคือแบบเห็นราคาแล้วแบบโอ้โห น่าโดนมากๆนะครับ และอีกคันนึงครับ ราคาตะมุตะมิเลยโทษทีนะ คันนี้เป็น X Hybrid นะครับ ราคาเพียง 2,290,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้ครับเป็น SRC นี่ SRC นะครับ เมื่อสักครู่คือตัวเริ่มต้นของ Hybrid 2,290,000 คันนี้ 2,990,000 บาทนะครับ เป็นท็อปไฮบริด และก็ยังมีทางด้านนู้นอีก 2 คันนะครับ กล้องแพนซูมไปเลยฮะที่ตัวรถฮะ Vellfire ครับ ZG รถหายากแล้วนะครับ คันนี้สภาพผมกล้าการันตีเลยว่าถือว่าเป็นรถที่สวยอันดับต้นๆเลยแล้วกันนะครับ ในตลาดรถมือ2นะครับ คันนี้เป็น Vellfire ZG นะครับ ปี 18.19 นะครับ ออกสดนะครับมือเดียวนะครับ ราคานะครับ 2,890,000 บาทเท่านั้นเอง และก็อีก 1 คันครับ สวยกิฟเลย คันนี้คือบอกเลยว่าสวยกิฟเอาไปนี่คือแบบแทบไม่ต้องทำอะไรเลย SRC สีดำนะครับ เติมงบนิดนึงนะครับ คันนี้จัดไปแค่ 3 ล้านกับ 50,000 บาทนะครับ คือสวยมากๆคันนี้นะครับ เอาละฮะ อยู่กันให้จบไลฟ์เหมือนเดิมนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าชอบคันไหนนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามา บอกเบอร์ตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยนะฮะ กับเบอร์ 025874666 และเบอร์ 0866681999 ฮอตไลน์ 2 เบอร์นี้ ส่วนรูปและรายละเอียดใครสนใจรถทั้ง 5 คันที่อ้นได้พาไปดูเบื้องต้นแล้วนะฮะ add ไลน์นะครับ @AEY Auto นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงคุยข้อมูลเพิ่มเติมกันถนนจองนะฮะ จองกันเข้ามาได้เลยแล้ว ค่อยเข้ามาดูรถที่หลัง รถไม่สวยคือคืนเงินจองแบบ 100% นะครับอ่ะเราเริ่มต้นคันที่เข้ามาใหม่เลยนะครับ คันนี้เป็น Toyota Alphard SC ปี 2021 รถออกที่ AEY นี่เลยนะครับ แล้วก็ service เนี่ย เนื่องจากว่ารถลูกค้าใช้ต่างจังหวัด คันนี้เนี่ยประวัติข้อมูลการ service เนี่ยศูนย์ service กับศูนย์โตโยต้านะครับ ก็สามารถเช็คข้อมูลได้เลยนะครับ ตรงไปตรงมานะครับ คันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอกลักษณ์ของ SC เนี่ยก็คือเครื่องยนต์เป็นเบนซินล้วนนะครับ มาด้วยเครื่องยนต์ 4 สูบนะฮะ และก็ 2,500 ซีซีนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 182 แรงม้า เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ เอกลักษณ์ของ SC เลยคือไฟโปรเจคเตอร์หน้า 3 ดวงนะครับ ตรงนี้นะโปรเจคเตอร์หน้า 3 ดวงนะครับ กระจังหน้านะครับเป็นสไตล์Transformer เห็นไหมจะค่อนข้างเต็มแบบนี้เป็นโครเมียมนะครับ และมาด้วยล้อนะครับ 18 นิ้วนะครับลายสปอร์ตนะครับ คันนี้ใครซื้อไปก็คุ้มอีกเพราะเพิ่งเปลี่ยนยางไปนะฮะ ยางนี้เป็นปี 2022 นี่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 12 2022 เลยคือเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่ 4 เส้น ใครได้คันนี้ไปคือหลักๆ คือได้ยางใหม่ 4 เส้นละคือจบไปแล้วนะครับอ่ะคันนี้มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างอื่นนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 ข้างนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแบบทับทิมนะครับ เป็น LED แบบนี้ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็เป็น sequential นะครับ เป็น LED เป็นไฟวิ่งนะครับ ประตูท้ายก็เป็นประตูไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ เบาะข้างหลังนะครับ พับยกเก็บได้นะครับ วางสัมภาระเพิ่มเติมได้นะครับ นี่คือรายละเอียดนะครับเอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในเพิ่มเติมกันนะครับ นี่สวิตช์ฝาท้ายไฟฟ้านะอ่ะไปดูกันฮะคันนี้ เนื่องจากว่าคันนี้เป็นรถที่ใช้งานต่างจังหวัด ดังนั้นเนี่ยบอกตรงไปตรงมาก่อนว่าเลขไมล์อาจจะดูเยอะนิดนึงสำหรับบางคนนะครับ แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่ใช้งานจริงๆ ก็ถือว่ารับได้เหตุผลเพราะว่าคันนี้มีการ service กับศูนย์โตโยต้านะครับ เข้าศูนย์โตโยต้านะครับ มีประวัติ service อย่างชัดเจนนะครับ เลขไมล์ครับคันนี้อยู่ที่ 99,000 กับ 82 กิโลนี่เลขไมล์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ Push Start อยู่นี่นะครับ ในตัว SC 2021 สิ่งที่เห็นหลักๆเลยก็คือเรื่องของ Toyota Safety Sense นะครับ เป็นเวอร์ชัน2 นะครับ เวอร์ชัน2 ได้อะไรมาบ้างนะครับ มีรักษาเลนอยู่ตรงนี้นะครับ Radar Cruise Control นะครับ รักษาระยะของคันหน้า และก็ยังมีตัวฮีเตอร์นี่พวงมาลัยฮีเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ไฟหน้านะครับ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติเขาเรียกว่า Auto Headlight Beam คือกดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น auto เสร็จแล้วกดไฟลงปุ๊บ นี่เขาก็จะขึ้นเป็น auto ตรงนี้นะ เห็นไหมครับคำว่า auto นี่จะขึ้นมานี่ครับเขาเรียกไฟ Auto Headlight Beam นะฮะ โอเค แล้วก็ใน 2021 เนี่ย Safety มันจะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมา RCTA Rear Cross Traffic Alert นะครับ ก็คือว่าเวลาถอยรถเนี่ยแล้วมี คนวิ่งตัด ด้านท้ายของตัวรถนะครับ เขาก็จะเตือนแล้วก็เบรกอัตโนมัตินะครับ ส่วนกระจกนะฮะกระจกมองหลังนะครับ เป็นกระจกที่เราเรียกว่ากันว่า Digital Inner Mirror นะครับ ก็คือจะมีกล้องตัวหนึ่งฝังอยู่ที่กระจกท้ายนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะดึงภาพจากกล้องเนี่ยเข้ามาอยู่ที่กระจกมองหลังได้เลยนะครับ หลังคาสรุปด้านหน้าเป็น manual นะครับ ขึ้นลงแบบนี้ปั๊บ เบาะคู่หน้านะครับ จะมี เบาะลมร้อนลมเย็นนี่สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยปรับลมร้อนลมเย็นได้นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เฉพาะคู่หน้านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครใช้ ในการรับส่ง คนอื่นนะครับ แล้วตัวเองเป็นคนขับรถเนาะนะครับ เบาะด้านซ้ายคู่หน้าเนี่ยมันจะมีสวิตช์ นี่สวิตช์อยู่ตรงนี้ เลื่อน ขึ้นอย่างนี้ ทำให้คนที่นั่งหลังซ้ายเนี่ย เขามีพื้นที่นั่งได้มากขึ้น อันนี้คือข้อดีนะครับเราไปดูฟังก์ชันด้านหลังเพิ่มเติม ลืมแจ้งไปนะครับใน SC Package เนี่ยเบาะจะเป็น Nappa นะครับเบาะหนัง Nappa แท้ทั้งคัน นะฮะ นะครับ แล้วก็เป็นเบาะแบบมิกกี้เมาส์นะครับมิกกี้เมาส์ก็คือหัวหมอนตรงนี้คือเขาปรับได้เนี่ยแบบนี้เลยเข้าออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็รองน่องไฟฟ้า นะครับ ตรงนี้นะ ไฟ นะครับ LED ภายในตรงนี้ที่เห็นเป็นสีม่วงๆ ก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ นะ นี่ครับ แล้วก็หลังคาสรุปไฟฟ้า ด้านหลังนี่เปิดจากสวิตช์ตรงนี้เลย วันนี้ถือว่าอ้นมารีวิวใน body 30เนี่ยละเอียดนิดนึงเนื่องจากว่าพี่เอ๋เนี่ยมีการเปิดตัว body 40 ไปนะครับทีนี้ใครที่อยากจะดูเอาไว้เปรียบเทียบระหว่าง 30 กับ 40 ต่างกันยังไง วันนี้ให้ดูจากคันนี้เลยก็ได้นะครับ เอาละฮะ แล้วก็ในคัน 30 เนี่ยมันจะมีม่าน ตรงนี้ เพิ่มเติมเป็น manual นะครับ วันนั้นที่อ้นไลฟ์กับพี่เอ๋ก็คือ บางคนยังไม่ได้เห็นนะครับว่าม่าน manual เป็นแบบไหนมันจะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีม่าน manual ด้านหลังด้วย ส่วนถ้าเกิดเป็น 40 เนี่ยมันจะเป็นม่านไฟฟ้าด้านหลัง นะครับ สภาพสวยๆ มากๆ เอาละครับ เราไปดูราคาของคันนี้กันครับ ไปชมกันครับ ไปเลยครับ ด้านหน้าเลยครับผม นะนี่กดตรงนี้ปิดนะครับ เอาละครับ เรามาชมราคากันนะครับคันนี้ ย้ำนะครับว่าเป็นรถปี 2021 ออกจาก AEY Auto Import นะครับ มือเดียวด้วยนะครับ คันนี้สนนราคา บอกเลยนะครับว่าราคานี้ให้เร็วเลย 2,850,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ แล้วก็ผ่อนได้สูงสุด 72 งวดตกงวดละ 53,230 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจคันนี้ทักด่วนเลยนะครับ เอาละฮะ ถัดมาครับเป็นตัว X Hybrid นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับ มือเดียวนะครับ ออกจาก AUI นะครับ วิ่งมาประมาณ 120,000นะครับ คันนี้ก็ใช้ต่างจังหวัดเช่นเดียวกันนะครับ แต่ไฮไลท์คันนี้อยู่ที่ราคานะครับ ปกติแล้วราคาของ X Hybrid เนี่ยวิ่งอยู่ประมาณนี้จะต้องสนนราคากันอยู่แถวๆประมาณ 2,390,000 ถึง 2,490,000 บาทนะครับ วันนี้เราทำโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่กำลังหารถเอาไว้ใช้ท่องเที่ยวกันปลายปีนี้นะครับ คันนี้คือคุ้มมาก เหลือเพียง 2,290,000 บาท X Hybrid นะครับ คันนี้ได้อะไรเพิ่มเติมนะครับ ได้ล้อจาก standard แค่ 16 นิ้วนะครับ เป็นล้อ 18 นิ้วนะครับ คันนี้ใส่ 18 นิ้วมา นี่ 18 นิ้วนะครับ มาพร้อมด้วยยางนะครับ แล้วก็คันนี้มีการ add option เพิ่มเติมนะครับ คือฝาท้ายเนี่ยปกติแล้ว X Hybrid เนี่ย จะเป็นฝาท้าย manual นะครับ คันนี้มีการซื้อ option เพิ่มเติมตอนที่ออกรถไปนะครับ ก็ใส่ตัวฝาท้ายไฟฟ้ามาเลยนะครับสองอย่างนี้แล้วเนี่ยมูลค่าร่วมล้อเนี่ยผมตีไปเลยครับ4วงพร้อมยางเนี่ยบวกลบประมาณ 80,000 นะครับ ฝาท้ายชุดฝาท้ายเนี่ย ตัวนี้เป็นโช้คใหญ่นะครับแล้วสามารถควบคุมได้จากตัวรีโมทด้วยนะครับ ตัวโช้คใหญ่ตัวนี้เบสเซตสลตะอยู่แถวๆประมาณ 58,000 60,000 นะครับ ได้ 2 item นี้ยังไงก็คุ้ม แล้วก็ X Hybrid เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับคนที่ ชอบเบาะด้านหลังนะครับ ใหญ่ ๆ แบบนี้ เพราะบางทีเนี่ยถ้าเป็นคนที่ตัวใหญ่นะครับ นั่งในตัว SC เนี่ยมันจะรู้สึกอึดอัดเนื่องจากว่า SC มันจะมีตัว ที่รองแขนเนี่ยขึ้นมาทั้งสองข้างนะครับ แล้วมันจะค่อนข้างบีบนิดนึงนะครับ X Hybrid เนี่ยเหมาะมากเลยสำหรับคนที่ตัวใหญ่คือนั่งแบบสบายๆนะครับ หรือใครจะเอาไว้ ใช้สำหรับส่งลูกหลานไปโรงเรียนคันนี้ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับเอาละฮะ จบการทีนี้เราไปดู rate ผ่อนครับว่า X Hybrid เนี่ย rate ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ รถปี 2019 นะครับ คันนี้คือไฮไลท์เลยก็คือราคาน่ารักมาก 2,290,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 42,000 นิดๆนะครับ 72 งวดนะครับ เอาละครับ ตามมาครับ ตัวนี้คือตัวท็อปไฮบริดนะครับ เป็นรถปี 2018 นะครับ มือเดียวเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในตัวไฮบริดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นหรือตัวรุ่นตัวท็อปใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน ระบบขับเคลื่อนเหมือนกัน นั่นก็คือมาด้วยเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี 4 สูบนะครับ 197 แรงม้านะครับเป็นแรงม้าที่รวมกับแรงม้าเครื่องยนต์และแรงม้ามอเตอร์นะครับและก็มาพร้อมด้วยเครื่องยนต์มาพร้อมด้วยระบบขับเคลื่อนที่เรียกว่า E4 ก็คือขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับได้ดีสูงสุดตัวเลขที่เคลมมาจากโรงงานนะครับอยู่ที่ 18 กิโลลิตรนะครับคันนี้ถือว่า ใครที่ต้องการเรื่องของประหยัดน้ำมันนะครับต้องการเรื่องของพละกำลังต้องการเรื่องของระบบขับเคลื่อนก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับและสิ่งสำคัญคือ X Hybrid เนี่ย เขาจะวางแบตเตอรี่ไว้อยู่ช่วงกึ่งกลางของตัวรถคือช่วงโซนตรงนี้นะครับ ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า ความถ่วงจำเพาะค่อนข้างต่ำศูนย์ถ่วงจำเพาะคือต่ำนะครับทำให้เวลารถเข้าโค้งเนี่ยค่อนข้างดีและก็ไม่โคลงเคงนะครับถ้าใครชอบนุ่มนวลนิ่มสมรรถนะดีก็ต้องมาเล่นตัวไฮบริดนะครับแล้วในตัวท็อปไฮบริดแตกต่างอะไรจากตัวท็อปเบนซินบ้างเรามาดูกันนะครับกระจังหน้าเหมือนกันหมดไฟหน้าเหมือนกันหมดโปรเจคเตอร์3ดวงนะครับกระจังหน้าเหมือนกันแตกต่างกันคือตรงโลโก้ตรงนี้ นะครับถ้าเป็นไฮบริดโลโก้จะเป็นสีฟ้านะครับถ้าเป็นซินล้วนเนี่ยโลโก้จะเป็นสีดำนะครับและมาดูที่ล้อแม็กนะครับล้อแม็กเนี่ยถ้าเป็นตัวไฮบริดตัวท็อปนะครับจะล้อ17 นิ้ว นะครับถ้าตัวเริ่มต้นล้อโรงงานเนี่ยจะ16นะครับถามว่าทำไมตัวท็อปไฮบริดถึงต้องเป็นล้อ17 นิ้วเหตุผลเพราะว่า เมื่อมันมีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นของน้ำหนักรวมของตัวรถนะครับสิ่งที่ตามมาคือเขาต้องการให้รถเนี่ยเกิด ความนุ่มนวลมากที่สุดนะครับและก็เกาะถนนดีสุดเขาเลยลดขนาดของล้อแม็กเหลือแค่17 นิ้วและเพิ่มแก้มยางขึ้นมานะครับตรงนี้คือข้อดีและที่สำคัญครับล้อเป็นลาย VIP ด้วยนะครับตรงนี้นะ อย่างอื่นออปชันอย่างอื่นนะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตพาชมภายในครับตากล้องมาเลยครับ คันนี้นะ มือเดียวนะรถปี 2018 นะครับภายในเหมือนกับตัว SC ทุกอย่างนะครับคันนี้วิ่งมาเพียง 55,197 กิโลคุณพระ ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะ 55,197 นะครับ และก็ในโฉมปี 2018 เนี่ย Toyota Safety Sense เนี่ยก็ถือว่ามาแบบ ค่อนข้างเต็มๆเช่นเดียวกันนะครับเลนตัวนี้ lane keep นะครับ มีมา เรดาร์ cruise มีมานะครับ แต่สิ่งที่คันนี้เพิ่มเติมก็คือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยมีการติดตั้งกล้อง 360 เพิ่ม นะครับ อันนี้คือเพิ่มเติมมา มูลค่าร่วมประมาณ 40,000 เกือบ 50,000 บาท อันนี้คือติดตั้งเพิ่มมานะครับ แล้วก็คันนี้ใส่ scuff plate นะครับ เป็น LED โลโก้ Alphard นะครับ scuff plate ก็คือตัวกันลื่นตรงนี้ใส่เพิ่มเติมมาอีก โอ้โห ใครได้คันนี้ไปคือคุ้ม คือพร้อมใช้นะครับ ฟังก์ชันอย่างอื่นก็เหมือนกับตัว SE ที่อ้น แนะนำไปตั้งแต่คันแรกนะครับอ่ะเราไปดูกันว่า แล้ว rate ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ราคาดีดีนะครับเชิญด้านหน้ากันเลยนะฮะ SRC นะ Top Hybrid นะครับ รถปี 2018 นะครับ มือเดียวนะ สนนราคา 2,990,000 บาทโหราคาดีมากวิ่งเพียง 55,000 โลนะฮะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเดือนละ สูงสุดนะ 72 งวดนะฮะ ตกงวดละ 55,000 กับ 73 บาทโห ใครหาไปใช้คือด่วนเลยสภาพนี้ราคานี้คือแบบคุ้มมากนะอ่ะไปกันอีก 2 คันครับ 2 คันสุดท้ายนะครับ ขออนุญาตเกาะติดกับ SRC อีกคันหนึ่งเมื่อสักครู่เป็น SRC คันนี้ก็เป็น SRC เช่นเดียวกันต่างกันคือคันนี้สีดำนะครับออปชันทุกอย่างเหมือนกันแต่คันนี้ไม่ได้มีการติดตั้งกล้อง 360 เพิ่มเติมนะครับ ก็เดิมๆโรงงานเลยคันนี้นะฮะแต่คันนี้ไฮไลท์คือ วิ่งมาเพียง 32,000 กิโล โอ้โห ใช้รถแบบดูแลดีมากนะครับ แล้วราคานะฮะ คันนี้สนนราคาเพียงแค่ 3 ล้านกับ 50,000 เท่านั้น เครดิตดี ฟรีดาวน์ด้วยนะครับ ผ่อนนะครับ สูงสุด 72 งวดตกงวดละ 56,179 บาท แล้วเราไปดูภายในกันนิดนึง อ้นบอกได้เลยว่าคันนี้คือตอนที่รถเข้ามาแล้วอ้น PDI รถเองเนี่ย กิฟใช้คำว่ากิฟดูดิ เนียนมาก พลาสติกยังไม่เอาออกเลยนะฮะ เดี๋ยวชี้ให้ดูว่าพลาสติกตรงไหน นี่ พลาสติกตรงนี้ยังไม่เอาออกเลย แล้วเบาะนี่คือเนียนแบบ เปิดมาหอมด้วยนะอ่ะเราดูทางนี้ นี่พลาสติกม่านมันแหละยังไม่เอาออกเลย โอ้โหใช้รถกันยังไง ร่องรอยแบบริ้วรอย ดูเบาะปกติเนี่ยถ้ามีคนขับรถนะฮะดูแก้มเบาะตรงนี้มันต้องยับอะแบบถ้าไม่รักษารถนะ ฮะคันนี้คือแบบมียับแค่ตรงนี้คือเวลาเขาขึ้นลง นะ 30,000อ่ะดูเลขไมล์ 32,455 กิโลแม่เจ้า สภาพอย่างนี้โห ด่วนเลยฮะใครสนใจนะด่วนเลยคันนี้ นะครับ ทักเข้ามานะสนใจ SRC สีดำนะครับแล้วเดี๋ยวให้ฝ่ายขายติดต่อกลับให้นะครับจบอีกคันสุดท้ายนะครับกับ Vellfire ZG นะครับ Vellfire ZG คือรุ่นท็อป เบนซินของ Vellfire นะครับ เครื่องยนต์ก็คือเป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับตัวท็อปเบนซินAlphard ท็อปเบนซินนะครับ ก็คือ 2,500 ซีซี 4 สูบ 182 แรงม้าขับหน้านะครับ คันนี้มือเดียวออกสดนะครับ ปี 18 เนี่ย คือจริงๆ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน คันนี้จะเรียกปี 19 ก็ได้ แต่ว่า AEY เองอ่ะคอนเซปต์เราก็จะเรียกตาม โมเดลปีที่อยู่ในเล่มจดทะเบียนนะครับ บางคันเนี่ยต้องบอกก่อนเวลาเราซื้อรถเนี่ยก็อาจจะมีแลบกันว่าอ่ะไปจดทะเบียน 2019 ไปต้นปี อะไรอย่างเงี้ยก็คือรถมันนำเข้ามาปลายปีแล้วจด 19 อย่างนี้ก็พูดกันตรงไปตรงมานะครับคันนี้คือปี 18 จด 19 นะครับ มือเดียวออกสดนะครับ สภาพใช้คำว่าเทพบุตรเลยนะครับ เรามาดูกันนะฮะ รายละเอียดมีอะไรบ้างใน Vellfire เนี่ย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์น่าจะเป็น 3 ดวงเช่นเดียวกันแต่เห็นไหมโคมเนี่ยมันจะเป็นโคมสีฟ้านะครับ แล้วกระจังหน้าเนี่ยถ้าดูดีๆอ่ะมองจากมิติหน้าตรงอ่ะ มันเหมือนซามูไรญี่ปุ่น <laughs> หน้ามันเหมือนซามูไรญี่ปุ่นเลยนะ เนี่ยดูดิ เหมือนเลยนะเขาออกแบบมาเหมือนเลยใครชอบแบบออกแบบสปอร์ตสปอร์ตคือโดนมากแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยยังมีตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง นะครับ มีไฟตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง แล้วก็มาด้วยโคมสีฟ้าด้วยเช่นเดียวกัน และ Vellfire โครเมียมจะเป็นเขาเรียกว่า black chromium นี่มันจะออกเป็นสีแบบ สี smoke บางคนไม่สังเกตไม่รู้นะ แต่ถ้าเกิดเป็น Alphard เนี่ยจะเป็น white chromium ก็คือเป็นโครเมียมสีขาวนะครับเอาละฮะล้อเป็นลายเดียวกันกับ SC ก็คือ 18 นิ้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟท้าย Vellfire จะต่างจาก Alphard นี่ใครชอบสปอร์ตสปอร์ตต้องมาดู นะครับ ไฟท้ายจะเป็น ไฟท้าย LED นะครับ จะเป็น 2 ชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาติดเนี่ย LED มันก็จะติดตรงนี้ ขับตามเนี่ยก็คือดูแบบ มันดูสปอร์ตนะ แตกต่างกับรถทั่วไปนะครับ ใครที่ชอบแนวสปอร์ตก็ต้องเล่น Vellfire นะครับ ตรงนี้นะครับอ่ะภายในมาดูการที่อ้นบอกว่าสภาพในแบบ เป็นแบบไหน โอ้ยกิ๊บ กิ๊บกว่า SRC สีดำเมื่อสักครู่อีกนะ โหเอี่ยมเอี่ยมเอี่ยมมาก ดูแก้มเบาะฮะเบาะคนขับ แก้มไอ้ตรงที่เวลาขึ้นลงอ่ะตรงนั่งอ่ะ ด้านล่างอ่ะนั่นแหละนั่นแหละ ไม่มียับโอ้โห เอี่ยม พลาสติกตรง cruise control พวงมาลัยยังไม่แกะออกเลยฮะ น่าไปดูกัน เห็นไหม โหเอี่ยมมากอ่ะทีนี้ไปดูเลขไมล์หน่อย นะครับหอม รถหอมหอมนะครับ วิ่งกันมาเท่าไหร่ 41,637 กิโล โหเอี่ยมจริงๆนี่พลาสติกนี่ก็ไม่ออก ใช้รถกันยังไงอะ ส่วนตัวอ้นเองเนี่ยอ้นขึ้นลงเนี่ยยังไงยังไงไอ้ตรงเนี้ยอ้นก็ต้องแบบมีบ้างอะ สงสัยอ้นว่าเขาขึ้นลงแบบนี้เดี๋ยวทำให้ดู น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าคนรักรถจริงๆนะ โหเอี่ยม ไปดูราคากันไปดูเรทผ่อนกันสวยจริงๆสวยจริงๆ Vellfire ZG เป็นท็อปเบนซินของ Vellfire นะครับปี 18.19 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 41,000 กิโลมือเดียวออกสดสภาพในแบบนะครับราคา เอาไปราคาหวานเจี๊ยบเลยนะครับ 2,890,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนสูงสุด 72 งวดตกงวดละ 52,974 บาท เอาอย่างนี้ดีกว่าเห็นทั้งหมดตรงนี้อ่ะมาดูโอเวอร์วิวเลยนะฮะ เห็นทั้งหมดตรงนี้ อันดับแรก ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ทุกคันคือฟรีดาวน์ทั้งหมด อันดับที่ 2 ถ้าใครตั้งใจอยู่แล้วว่าอยากจะผ่อนเดือนละประมาณ 40,000 กว่าบาทถึง 50,000 กว่าบาท ทุกคันเนี่ยอยู่ใน rate ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับดังนั้น มีอย่างเดียวครับชอบคันไหนจิ้มฮะและทักฝ่ายขายครับและเลือกก่อนและบอกเลยว่าที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดคือคัดคุณภาพมาทั้งหมดหมดแล้วหมดเลยแล้วสภาพแบบนี้ชั่วโมงนี้มีแต่คนหารถใช้อ้นบอกเลยว่า เดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับใครสนใจคันไหนรีบจองเข้ามาเลยนะครับกับเบอร์ครับ 025874666 และเบอร์ 0866681999 ฮอตไลน์ 2 เบอร์นี้นะครับทักไลน์ @AEY Auto ครับช่วงท้ายครับขออนุญาตทักทายแฟนเพจเผื่อมีใครทักเข้ามาอยากจะจับจองกันเดี๋ยวจะได้ปิดจ็อบกันไปนะครับแล้วเดี๋ยวให้น้องพาชมรถครับเชิญชมครับ สวัสดีครับคุณเป็นติครับ สวัสดีครับคุณแอสตันนะครับ สวัสดีครับคุณแตงกวา นะฮะ มีใครเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์กันนะฮะสวัสดีครับคุณพิชมนนะครับสวัสดีครับคุณอัญชลีสวัสดีครับคุณแก้มยุ้ยนะฮะ ใครที่เข้ามาแล้วอ้นมองไม่เห็นเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาอัปเดตหลังไลฟ์กันนะครับมาไล่ตอบแชทกันหลังไลฟ์นะครับ ช่วงนี้ยังไงบอกเลยครับหารถอยู่ แวะมาที่ AY ครับจบนะครับที่เดียวจบนะครับแล้วเราก็มีศูนย์บริการหลังการขายนะครับครบครันครบวงจรมีอู่ซ่อมสีตัวถังของเราเองด้วยนะครับเอาละฮะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีฮะแล้วเจอกันไลฟ์หน้าครับกับ AEY Auto Import ครับ บ๊ายบาย
Say we're sorry. I guess that we should say we're sorry. Say we're sorry. Say we're sorry. Say we're sorry. I guess That we should say we're sorry. Say we're sorry. Say we're sorry.